ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชชัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงอยู่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ตลอดเช้านี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านที่เดินทางนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดโดยการไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ติดตามการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม บ้านของผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัย โดยจัดกำลังพลนะคะ ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ทำการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ของนางคำแผงกันมา โดยการปรับปรุงเปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่ ก่อฉาบผนังรอบตัวบ้าน ปรับปรุงห้องน้ำห้องครัว ทำการติดตั้งระบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณบ้าน โดยลงกันไปในบ้านเลขที่ 138 บ้านนากอก หมู่ 6 ตำบลตาลชุม อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล ในการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด-19 ณ ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ